จักจั่นมาเล่นไฟร่วงลงมานะพอดี ใกล้ๆก็เลย จับเขาเบาๆเอามา ถ่ายเป็นคลิปไว้สักนิดนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อย นะเห็นไหมเขาจะมีไอ้ แผ่นสองแผ่นอยู่ข้างข้างเนี่ยนะข้างๆตัว ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ถึงร้องมีเสียงนะ ตัวเมียรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนเด็กๆรู้สึกว่า จะไม่มีไอ้แผ่นสองข้างเนี่ย เหมือนมันเป็นเครื่องมือในการที่เขาทำให้เนี่ยเป็นเสียงได้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็น จักจั่นฤดูร้อนเนาะ เขาก็ใช้ชีวิตขึ้นมา อยู่ในดินนานๆเนาะกว่าจะได้ขึ้นมาแล้วก็ หาคู่ผสมพันธุ์แล้วก็ จากนั้นก็ จากไปนะครับ แล้วก็ ให้ลูกหลาน อยู่ในดินแล้วก็กว่าจะผ่านช่วงเวลาอีก หลายหลายเลยนะผมว่าเป็นปีนะบางทีอ่านเจอหลายปีนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีกันแน่ ก็ค่อยๆขึ้นมาลอกคราบแล้วก็ กลายเป็นจักจั่นตัวใหม่หาคู่ผสมพันธุ์วงจรวัฏจักรชีวิตก็วนไปอย่างนั้นนะครับ ตัวผู้ก็ร้องได้เนาะ เดี๋ยวปล่อยเขาไปนะครับ โอเคไปละ